ของบ้านรักศักดิ์นะครับ
พี่สวัสดีครับ
ครับผม
ของคุณหมอ
ของ เรามาจากไหนครับพี่
ดร.
จากนินนีเขาใหญ่ครับผม
นายสัตวแพทย์ทิติมาศหมายนะครับ
นิลนีเขาใหญ่เนาะ
ครับ
ซึ่งท่านมีโรงพยาบาลบ้านรักศักดิ์
วันนี้เอาควายมากี่ตัวพี่
สี่ตัวครับ
ท่านได้มาประชาสัมพันธ์นะ
สี่ตัว
ครับผม
ครับว่าวันดีวันที่
เดี๋ยวเรามาชมควายเลยนะ
22 23 24 ตุลาคม
ครับผม
ตัวนี้ชื่ออะไรพี่
ปี 2500 ที่จะ
อันนี้เจ้าไม้ครับผม
เจ้าไม้เนาะ
ถึงนี้นะครับโอทูอาเซียน
ครับ
พี่ครับไม้เขาเป็นลูกใครครับ
งานมหกรรมประกวดโคกระบือครั้ง
ถุงทองครับ
ถุงทอง
ที่
ถุงทอง
20 ชิงถ้วยพระราชทานในสมเด็จพระ
แม่ชื่อถุงทอง
พ่อครับพ่อ
นิธิฐาธิราชเจ้า
พ่อชื่อถุงทอง
ครับผม
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยาม
อ๋อ อายุเท่าไหร่ครับพี่
4 ปี 5 เดือนครับผม
บรมราชกุมารี
4 ปี 5 เดือน
ณ
ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สนามครู
175
โรงเรียนท่าวุ้ง
175
สูง 175ครับ
วิทยาคารอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีนะครับในงานนะครับก็ท่านจัดเตรียมแล้วนะครับคอชาว
กะโหลกใหญ่มากเนาะ
ใช่ครับ
วัวชาวควาย มิตรรักนักเล่นวัวสวยวัวงามอเมริกัน
อารมณ์
ใหญ่มากครับ
บาร์มันก็ดี
แล้วก็เขาใหญ่มาก
นะควายสวยควายงามก็ดีที่
เขาใหญ่มากครับ
ท่านนะครับอย่าลืมนะครับยิ่งใหญ่
เหนื่อย
อันนี้เหนื่อย
และใหญ่ยิ่งอีกครั้งหนึ่ง
อันนั้นลูก
นะครับโดยท่านหมอ
อันนั้นลูกเขาใช่ไหมครับ
ดร. นาย
ใช่ครับ
ไอตัวนั้นคิงคองใช่ไหม
สัตวแพทย์ทิติมาศหมายนะครับเจ้าของบ้านรักสัตว์นะ
ชิงคองครับลูกตัวแรก
ลูกเขาอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับซึ่งท่านเป็นศูนย์ยาสัตว์ของความการสัตว์แผนก
1 ปี 4 เดือน
1ปี 4เดือน
สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่
ครับผม
ไปได้เลยนะครับอยู่ฝั่งซ้ายมืออยู่
สูงเท่าไหร่ครับ
160ครับ
หน้า
160แล้ว
โรงแห่งนี้
ครับผม
โอ้โห
หน้าลานประกวดแห่งนี้นะครับวันดีที่
สุดยอดมาก แล้วเจ้าไม้เนี่ย
22 23 และ 24 3 วัน 3 คืน
ตอนนี้เรารับผสมไหมครับ
นะครับตุลาคมปี
ตอนนี้ไม่ครับ
ไม่ได้รับผสม
ครับผม
ไม่รับผสมทับตัวจริงไม่
2565คือปีนี้นะครับยิ่งใหญ่และใหญ่ยิ่งอีกครั้งหนึ่ง
ไม่รับครับไม่รับ
มีเฉพาะน้ำเชื้อไหม
ที่ลพบุรี
ใช่ครับน้ำเชื้ออย่างเดียว
งานดีๆที่พวกเรารอคอย
เฉพาะน้ำเชื้อ
ครับผม
นะครับในนามว่า
โอ้น้ำเชื้อจำหน่ายยังไง
ลพบุรี Cattle and
ครับ
ชุดละ10,000 ครับ
Buffalo
ชุดละ10,000 บาท
Show โคทูอาเซียนใน
ครับผม 12หลอด
12 หลอด
งานมหกรรม
ใช่ครับ
12 หลอด 10,000บาท
ประกวดโคกระบือครั้งที่ 20 ชิงถ้วยพระราชทานในสมเด็จพระนิธิฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราช
สุดยอด มากี่ตัวพี่
กุมารี
มาสี่ตัวครับผม
ณสนามครู โรงเรียนท่าวุ้งวิทยาคาร
สองตัวนั่น
อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีนะครับ
อันนั้นชื่ออะไรพี่
ชื่อจอนนี่ครับ
ติดต่อจองเต็นท์เลยนะครับได้ที่บ้านรักสัตว์
เป็นลูกของลุงเพชร
นะหมายเลขโทร
จอนนี่
ไปพี่เดินดูหน่อย
083 และ
ดูไหม
083 350
ดูไหม
9000
อันนี้
ครับอันนี้คิงคองครับ
คิงคอง
083 350 9000 ดีกว่าง่ายดีนะ 9000 0 3 ตัวนะครับก็นำเรียนประชาสัมพันธ์และเมื่อกี้ก็เดินไปนะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้กับผู้มีอุปการะคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์น้ำเชื้อทำเนียบฟาร์มไทยนะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือของลานประกวดแห่งนี้
โอ้โห อันนี้คิงคองนะพี่นะ
นะครับไปบอกว่า
ไปเลยครับ
นี่คือคิงคอง
ได้ยินเสียงนี้เขาบอกว่าลด
คิงคองครับผม
เป็นลูกไอ้เจ้าไม้นี่
50%
ลูกเจ้า
ครับ
เลย
ไม้ครับ
ลูกเจ้าไม้
บอกว่าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์จากผมว่า
กี่ปีนะพี่
ลด
1 ปี
50% ว่านะ
4 เดือน
1 ปี 4 เดือน
ไม่คุยกันเอานะเมื่อกี้ผมพูดเอาเอง
โอ้โหใหญ่มากเลย
นะก็เพื่อให้พวกเราชาววัวชาวควายนะครับเริ่มปรับปรุงกันอย่างที่ท่านผู้เชี่ยวชาญสว่างอังกุโรนะครับอดีตผู้เชี่ยวชาญ
ครับพี่ต่อสวัสดีครับพี่
ด้านกรมราชบุรีนะของกรมปศุสัตว์ท่านมาให้ความรู้เมื่อสักครู่นะครับก็ ผลิตภัณฑ์พันละน้อยนะครับนำไปปรับปรุงใช้สำหรับฟาร์มวัวฟาร์มควาย
โอ้ยสุดยอดเลยครับ นี่ครับคิงคอง
สำหรับท่านเจ้าของที่
นี่
พ่อพันธุ์ไซส์ใหญ่
ตกรอบนะไม่เข้ารอบไม่อะไรนะ
ผลงานเจ้าไม้เนาะ
ผลงานเจ้าไม้ครับผมลูกตัวแรกของเจ้าไม้เลย
อย่าท้อนะอย่าเสียใจนะฮะ
ลูกตัวแรกของเจ้าไม้เลย
อย่าท้อผมพูดเสมอนะครับว่าชาววัว
โอ้ใหญ่มากครับใหญ่มาก
ชาวควายเราต้องเดินหน้าต่อไป
โอเคพี่เดี๋ยวดูตัวต่อไป
ชาววัวชาวควายเราต้องเดินหน้าต่อไปนะครับเพื่อการอนุรักษ์
อันนี้ชื่อจันนี่
อันนี้จอห์นนี่
กระบือไทย
จันนี่
นะครับอย่าง
เป็นลูกใครครับ
เป็นลูกของลุงเพชรครับ
ที่ท่านนายกสมาคมท่าน
ลูกลุงเพชร
อดีตอธิบดีกรม
ครับผม
โอ้นี่ลูกลุงเพชร
ปศุสัตว์ท่านทศพรศรีสัตย์ท่านก็ยัง
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
2 ปีครับจะ2ปีแล้วล่ะ
บอกนะครับว่า ระดับอาเซียน
2 ปี
จะ2 ปีครับผม
เนี่ยผมว่ากินเมืองไทยยาก
จะ2 ปี
ครับผม
และอีกอาจารย์หลายท่านนะครับ
โอ้เดี๋ยวขอดูหน้าหน่อยพี่
นะไม่
หล่อ
วันนี้เรามาประกวดใช่ไหมครับ
ว่าจะเป็น
ใช่ตัวนี้เข้าประกวดครับ
ท่านเนี่ยฝั่งขวามือ
รุ่นไหนครับฟันน้ำนมไหม
ฟันน้ำนมครับ
ผมนะฮะ ท่านอาจารย์นพิพัฒน์ใช่ไหม
สูงเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ผมก็ลืมแล้ว ใครล่ะ
150
น้ำไหมโอ้
น่าจะ 153 54 ประมาณนี้
ผมผิดแล้ว ท่านน้ำไหมซ้ายมือผมนะฮะ
ประมาณเท่าไหร่นะ
ประมาณ 154
ที่ใส่คอเหลืองๆ
150
เพราะควายที่อาจารย์
154
154
ครับน้ำไหม
ครับผม
ครับผม
ข้างหน้านะ
ข้างหน้าเนาะ
พี่น้องนะครับ
ข้างหลังก็น่าจะ
งานดีๆนะครับสำหรับเดือนตุลานะครับที่
100
โอ้โห
ลพบุรีนะครับ
ลูกลุงเพชร
ส่วนเดือนพฤศจิกายนนะครับมี2ที่2แห่งวันเดียวกันนะครับคือที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันที่5ที่6นะครับ
แข้งขาใหญ่มาก
แล้วก็จังหวัดราชบุรีก็เป็นถ้วยพระราชทานเหมือนกันนะครับ
สวัสดีครับ
จังหวัดราชบุรีจะประกวดกัน2วันนะครับ
เอา
วันแรกเพศเมียนะครับ
นี่ครับ โอ้ดูท้ายครับทีนี้
วันที่ 2เพศผู้นะครับพี่น้องก็ขอแจ้งข่าวพี่น้อง
เดี๋ยวแป๊บนึง
ดูท้าย
ที่มีควาย
ป๊าดหางยาวมากครับ
เดินสนามทุกท่านนะครับงานดีๆมีกันทุกเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเตรียมควายของท่านให้พร้อมเลย
หาง สุดยอดมาก พี่อันนี้รับผสมไหมพี่
ตัวนี้ยังไม่เปิดผสมครับ
วันที่
ยังไม่เปิดใช่ไหมครับ
5 ที่
ครับผม
6 พฤศจิกายน
ยังเด็กอยู่
ยัง
ยัง
2565
เด็กอยู่เนาะ
ครับผม
ที่
ไข่สวยมากครับ
วันเดียว ตรงกันที่สองสนามอยู่ที่อุบลราชธานี
ไข่เสมอกัน ตรงเป๊ะ
ใช่ครับ
เราไปประกวดเสร็จเราข้ามแม่น้ำโขงไปเที่ยวลาวต่อเลยเนาะ
ดูหางครับ หางคือแบบสุดยอดมาก
แล้วที่ราชบุรีด้วย
ครับผมราชบุรี
เสร็จ ไปเที่ยวเมียนมาต่อเลยก็ไปไม่ได้ต้องแยก
ตอนนี้รออายุใช่ไหมครับ
ครับรออายุ
รออายุอยู่เนาะ
นะ
ประมาณสัก
ก็เลือกเอานะครับสำหรับท่านที่ชอบ
กลางปีหน้าน่าจะผสมได้
อืม
ชอบควาย
ก็จะมีข่าวดีเนาะ
นะสองสนาม
ครับผม
ประกาศ
ตรงกัน
ตอนนี้ก็เริ่มหัดขึ้นแล้วแหละแต่ยังไม่เก่ง
เพราะว่าทางเจ้า ไปบอกว่า
ครับ
อ๋อเพราะว่าอายุเขายังน้อยอยู่เนาะ
อยากจะให้เลื่อนแต่ทุกสนามบอกว่าเลื่อนไม่ได้
ครับ ยังเด็กอยู่
เลื่อนไม่ได้
ครับเขาบุ๊กวันเรียบร้อยแล้ว
บุ๊กวันเรียบร้อยบุ๊กการเรียบร้อยแล้ว
ไข่สวยมากครับแล้วก็หางยาว
หางยาวครับผม
โอ้น่าเสียดาย
ก็เลยต้องเอาตามใจพี่น้องที่อยากไปสนามไหนก็แล้วแต่นะครับ
ไข่สวยหางยาวมาก แล้วอีกตัวหนึ่งครับ
อันนี้เป็นหลานของใหญ่ห้างนา
เลือกไปนะครับมี2สนามให้เลือกสำหรับเดือน
หลานของใหญ่ห้างนา
ใช่ครับ
พฤศจิกายนนะครับวันที่ 5ที่ 6 นะครับ
แต่พ่อก็ไม่ชัดเจนเท่าไหร่
เอาได้ตรงไหนไปตรงนั้นนะครับสำหรับวันที่
อ๋อ ก็เป็นสายอุทัยเนาะ
5 วันที่ 6 พฤศจิกายน
ใช่ครับสายไทยร้อยครับ
อุทัยลอยเลย
2565 ลมหนาว
ตัวเมียเหรอพี่
ตัวเมียครับผม
พัดมาให้ท่านได้จะไป
โอ้ใหญ่มากนะเนี่ย
ครับ
เมืองอุบล
ก็ถือว่าใหญ่มากนะ
อา
ราชธานีหรือไปที่
ยุก็เท่าๆกันนะ
สูงเท่าไหร่ครับ
จังหวัดราชบุรีให้เรื่องเรานะครับพี่น้องสำหรับชาววัวชาวควาย
150 ไหม
155น่าจะได้ละ
แต่วันที่ 22 23 24 นะ
โอ้โห
ข้างหน้านะ
ครับเจอกันที่
ครับ
ข้างหลังนี่มันจะไปร้อย
จังหวัดลพบุรี นะ
นะครับ
ที่ลพบุรี Cattle and Buffalo
158 59น่ะจะเข้า160อ่ะ
โคโกโทอาเซียนหรืองานมหกรรมการ
จะเข้า 160แล้ว
ครับ
ประกวดโค
โอ้โหใหญ่มากครับ
และกระบือครั้งที่ 20 ที่จังหวัดลพบุรีนะครับที่สนาม โรงเรียนท่าวุ้งวิทยาสนาม
อันนี้เราก็มาประกวดใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้ครับประกวดฟันน้ำนม
ครู โรงเรียนท่าวุ้งวิทยาอำเภอท่าวุ้ง
มาประกวดเหมือนกันโอเควันนี้มา4 ตัวเนาะ
ครับมาสี่ตัวจะเข้าสนามสองตัว
จังหวัดลพบุรีนะครับชิงถ้วยพระราชทานในสมเด็จพระกนิษฐา
จะเข้าสนาม 2ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยาม
นี่มาจาก ค่ายใหญ่ครับนิลนีฟาร์ม
บรมราชกุมารีนะครับติดต่อจองตัวเองได้ที่
โอเค ติดต่อที่ไหนนะพี่
บ้านรักสัตว์นะ
เสียต่อเลยครับผม
ในการของท่านดร.นายสัตวแพทย์
เสียต่อเนาะ เบอร์โทร
ศูนย์
ที่บ้านหมาย
นี้เลยไหม
ศูนย์แค่ 081
นะครับ นะก็ติดต่อได้เลยนะครับ
661
081
สำหรับบ้านรักสัตว์นะครับ
661
เจอกันทุกสนามนะครับ
3024
3024
แล้วท่านก็
ครับเสียต่อครับ
เสียต่อเขาใหญ่เนาะ
ให้ความรู้แก่พี่น้องนะครับ
ครับผม
พี่น้องที่อยากได้ความรู้
Facebook ก็นิลนีฟาร์มเขาใหญ่
ใช่ใช่ครับผม
ในเรื่องการ รักษาสัตว์ของท่านนะครับ
นี่ครับ นี่คือ
เข้าไปปรึกษาท่านได้นะครับ ที่บ้านรักสัตว์นะครับ
ควายใหญ่ๆพันธุกรรมดีๆครับ
ท่านให้ความรู้ตลอดนะครับ
จากนิลนีฟาร์มมาร่วมงานที่อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดวันนี้
ไม่มีการปิดบังนะครับ ท่านจะ บอกทุกอย่างนะครับในเรื่อง
พี่ชื่ออะไรพี่
ชื่อแดงครับผม
สุขภาพของสัตว์ของท่าน
พี่อะไรนะ
ชื่อแดง
นะครับ
พี่แดง
ที่
ครับ
วันนี้พาชมขอบคุณมากนะพี่นะ
บ้านรักสัตว์นะครับ
ครับผม
ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ